สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aralekim นะคะ วันนี้นะคะคิมก็จะมารีวิวนะคะ BK นะคะ เป็นสครับนะคะ BK Jelly Ball Clearing Brightening Gentle Scrub นะคะ ซึ่งเป็นสครับ ที่เป็นเนื้อแบบเจลลี่นะคะ คือสครับหน้าเนี่ยมันจะทำให้สิ่งอุดตันนะตามรูขุมขนนะหลุดออกนะคะ แล้วก็เหมือนเวลาเรา cleansing หน้าไม่สะอาดอะ มันก็ยังมีแบบพวกเศษเครื่องสำอางพวกแป้งอะไรเงี้ยมันจะอุดตามรูขุมขนหรือเป็นพวกเหงื่ออะไรของเราเนี่ยอุดตามรูขุมขนของเรา มันก็ทำให้เกิดสิวอุดตันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องมีการสครับหน้าออกบ้างนะแต่เราไม่สามารถที่จะเอาเกลือสครับผิวตัวเนี่ยมาสครับหน้าได้ เพราะว่าเหมือนเนื้อสครับมันจะค่อนข้างแตกต่าง เพราะว่าสครับตัวเนี่ยมันจะเม็ดมันอาจจะค่อนข้างหนาหรือแข็งอะไรเงี้ยสครับหน้ามันก็จะทำให้ผิวหน้าเราอะมีบาดแผลหรือว่า เกลือมันแข็งไปก็ทำให้ผิวหน้าเราแบบเกิดการระคายเคืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมารีวิว BK ตัวนี้เพราะว่าคิมใช้เนี่ยใกล้จะหมดหลอดแล้วนะ ประมาณคิมใช้มาประมาณเกือบ2เดือนแล้วอะซึ่งคิดว่ามันดีมากเพราะว่าเนื้อสครับมันนุ่มมากนะคะ แล้วก็ ไม่บาดผิวแล้วก็แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ด้วยกลไกของผิวของเราแล้วอะผิวของเรามันมีการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพลงออกโดยตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ซึ่งมันก็อาจจะไม่ทันใจเรานะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องมีตัวช่วยนะคะ ในการที่สครับนะคะ ก็แนะนำให้แค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสครับกันเลยดีกว่าค่ะ เนื้อสครับของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อสครับจะเป็นแบบว่าเจลสีขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นเม็ดบีดนุ่มๆ เจลลี่นุ่มๆนะคะ ปาดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอจุ่มน้ำนิดนึง อันนี้หน้าคิมก็แบบว่า แบบค่อนข้างแห้งไปแล้วนะเนี่ย เนื้อเจลแบบนุ่มมาก โอเคพอแล้ว เดี๋ยวเริ่มกันเลย โอเค BK Jelly นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ปกติเวลาคิมล้างนะ คิมก็จะเน้นตรงที่ข้างจมูกนะคะ ข้างจมูก แล้วก็ตรงใต้คาง แล้วก็ตรงขอบขอบปากอะ สครับไปเลยค่ะ ข้างจมูกนะคะ เน้นข้างจมูกกับหน้าแก้มตรงข้างๆแก้มนะคะ แล้วก็ตรงคางนะคะ เนี่ยค่ะ เจลมันจะนุ่มมาก เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเจลลี่นะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมนะ เดี๋ยวคิมจะดูนะที่คิมอ่านไว้นะ ใช่ มันจะ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ จากพืชธรรมชาติ 100% เลย แล้วก็อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะคะ ด้วยสารบำรุงจากพืช 6 ชนิด มันมีกลิ่นไหมมีนะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆอะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบมันสดชื่นดีอะคิมว่าแล้วก็ รู้สึกว่ามันสครับเพลินมากเลยเพราะว่าเนื้อเจลมันนุ่มมากอะค่ะ โอเคนี่ค่ะคิมก็จะเน้นตรงหน้าแก้มกับตรงใต้คางนะคะสครับไปเลยค่ะ เต็มที่ไปเลย วนๆไปค่ะ เมื่อรู้สึกสาแก่ใจเราแล้วนะคะ ก็ล้างออก ล้างออกค่ะ ตอนนี้นะคะคิมก็ล้างหน้าออกมาหมดแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันสัมพื้นสัมผัสนะคะ หลังจากสครับก็ อย่างที่ทุกคนคาดคิดกันครับ เนื้อสัมผัสผิวหน้าเรามันก็จะเรียบรู้สึกแบบมันแบบ มันลื่น มันเรียบนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถซื้อกันได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกซื้อนะคะ เดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปของคิมนะคะ ตัวนี้ไปลองหาซื้อกันนะคะ ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ประมาณ389 บาทนะคะ แต่ว่ามันจะมีช่วงโปรโมชั่นนะคะ มันก็จะเหลือประมาณ 300 ต้นๆนะคะ เดี๋ยวคิมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ตามไปลองใช้กันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ